สวัสดีค่ะ วันนี้ชวนชิมชวนซื้อนะคะ แล้วก็ไปแวะซื้อเป็ดพะโล้มานะคะ ที่เห็นนี่นะคะ ประมาณ อันนี้ครึ่งตัวนะคะ เป็ดพะโล้นะคะ อันนี้น้ำพะโล้นะคะซื้อมานะคะ วันนี้เราก็ไปชวนชิมชวนซื้อไปจ่ายดูซิข้างนอกมันมีอะไรนี่ค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะแกะนะคะ เราจะใส่หม้อนี้นะคะ ใส่หม้อนะคะ ใส่หม้อนี้ไปเลยนะคะ เป็นเป็ดนะคะ เป็ดใส่หม้อไปเลยนะคะ มันก็จะมีทั้งน่องนะคะ นี่นะคะ น่องนะคะ เราก็ใส่หม้อไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้เขาร้อนๆนะ นี่นะคะ อันนี้ประมาณ1ตัวนะคะ เอ้ยไม่ใช่1ตัวครึ่งตัวนะคะ เราก็จะใส่แบบนี้แหละค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่ตักมานะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่น้ำนี่ไปนะคะ น้ำนี่ร้อนมากเลยนะคะ เนี่ย ร้อนมากทำยังไงนะคะ มันหนังยางก็ผูกไว้แน่นเลยนะคะ หนังยางผูกแน่นเลยทำยังไงดีล่ะ นี่เราก็วันนี้เราก็ชอบไปแวะซื้อ นู่นซื้อนี่เราก็จะมาแนะนำให้ชมนะคะ ว่า ร้านไหนทำอะไรอาหารอะไรอร่อยมากนะคะ อันนี้ใช้กรรไกรตัดนะคะ เพราะว่า มันแน่นค่ะ มันผูกอะไรไม่ได้เลย น้ำพะโล้ก็ร้อนจังเลยนี่ค่ะร่วงไปแล้วนะคะ เราก็เอาออกไม่มีปัญหานะคะ เราก็เทน้ำพะโล้นี้นะคะ โอ้โหกระเด็นไหมคะโอ้โหร้อนค่ะที่เห็นว่ากระเด็นนี่มันร้อนนะ นี่ อ๋อนี่ก็นี่นะคะ พะโล้ครึ่งตัวนะคะ นี่นะคะ ที่เห็นนะ เราก็จะมีน้ำจิ้มนะคะลองเอาน้ำจิ้มใส่ถ้วยนะคะ ว่าเขาจะรสชาติเป็นยังไง หรือว่ารสชาติ อร่อยแค่ไหนนะคะ ก็มาชิมกันได้เลยนะจ๊ะ มาชิมกันได้เลยจ้ะ นี่นะคะ เราจะน้ำจิ้มใส่ถ้วยนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นทั้งหม้อเลยนะ ทั้งหม้อวันนี้เราก็ไม่ได้ทำ เราก็ ไปหาซื้อมาว่าที่ไหนที่เขาจะมี อร่อยมันหนังยางก็จะผูกแน่นนะคะ เดี๋ยวขอแกะหนังยางก่อนนะคะ แกะหนังยางก่อนนะคะ หรือว่าเราจะตัดไปเลยดีนะคะ ง่ายดีค่ะ ง่ายดี นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเอาขึ้นให้เห็นนะคะ นี่เราจะเทน้ำจิ้มแล้วนะคะ น้ำจิ้มเขาก็จะมีกระเทียมนะคะ นี่นะคะ นี่เลยจ้ะ น้ำจิ้มนะคะ รสแซ่บหนอ นี่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดหนึ่งเลยนะคะ นี่น้ำจิ้มนะคะ ที่มาเป็นถุงนะคะ ที่เราเห็นนะคะนี่น้ำจิ้มน้ำจิ้มเป็ดไม่ใช่น้ำจิ้มไก่นะคะพูดผิดขออภัยด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ นี่น่าแซ่บๆอร่อยนะคะ เป็ดพะโล้นะคะเป็ดพะโล้ไปซื้อ เราจะไปแต่ละร้านนะคะบางครั้งเราก็ขอถ่ายรูปนะคะร้านอาหารนี้ทำอาหารอร่อยเขาก็ให้เราถ่ายนะคะเราก็เอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะ ว่ามีอะไรอร่อยแล้วเราก็ ซื้อเขามาด้วยนะคะซื้อของกินเขานะคะเป็นร้านนะคะ นี่นะคะก็มาชมเล็กๆน้อยๆนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะคะจงมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะบ๊ายบายจ้า